สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้อ๋อเจอเห็ดมะนาวเนาะ เนี่ย เห็ดมะนาว ข้างในจะเป็นเมือกเมือกอย่างงี้จ้ะ เมือกเมือกอย่างงี้เนาะ จะก็เอาขา อ๋อจะลองเอาไปทำยำดู เห็น พี่เหมียวแก บอกว่าอร่อย โอ้ มีแมงกิน เหนียวหนึบหนึบ โอ้ รูโพงเลยจ้ะ คลิปนี้จะสั้นจักหน่อยเด้อจ้ะก็ อ่าไปเจอมาในคอมพิวเตอร์จ้ะออกเก็บเอาไว้ลืมตัด บ๊ายบายเด้อจ้า เจอกันหน้าร้อนจะเอาเก็บเห็ดมะนาวมาให้ดูใหม่จ้ะ